สวัสดีจ้าตอนนี้พวกคุณอยู่กับบับแมนวันนี้เราจะมาสปอยเรื่องสาวแค้น Girl e v e n เ เป็นเรื่องราวของนักเรียนที่มาเป็นเด็กใหม่แล้วพยายามจะเปิดโปงความจริงเมื่อเพื่อนมีคลิปหลุดจนกลายเป็นเป้าให้คนอื่นล้อเลียนเริ่มเรื่องกันที่โรงเรียนหลีกัวเจิงเลิเจียหยิบหนังสือมาจากใต้โต๊ะเจอถุงยางนาไมัตั้งอยู่บนหนังสือเธอลุกขึ้นมาถามเพื่อนในห้องว่าใครเอามาวางไว้เพื่อนไม่ตอบแต่หัวล้อกันเบาๆเชิญยาฉีส่งคลิปให้วิ่นเฮิงดูเป็นคลิปที่หลีเจียกำลังมีอะไรกับผู้ชายวินเฮิงชวนหลีเจียให้ไปหาครูหลีเจียเดินหนีออกไปวินเฮิงวิ่งตามแต่ไปไม่ทันวินเหือเมอคุยก กับอินเฮิงว่าหลีเจียเต็มใจที่จะเล่นเกมนี้แล้วขอให้เล่นหนักขึ้นเรื่อยๆอีกอินเฮิงปฏิเสธว่าเขาไม่รู้เขาเข้าไปที่หลังครูย้ำกับอินเฮิงว่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับหลีเจียไม่ใช่เรื่องของเธออินเฮิงว่าหลีเจียเป็นเพื่อนของเขาจะไม่เกี่ยวได้ยังไงอินเฮิงบอกครูว่าเรื่องนี้ยังไงก็ดูเป็นการคุกคามทางเพศไม่ก็โดนแกล้งในห้องเรียนครูเข้ามาประกาศว่าหลีเจียจะหยุดเรียนชั่วคราวย้อนกลับไปวันที่อูอินเฮิงมาสมัครเรียนพ่อของเธอพามาฝากกับพุ่มในการระหว่างที่เขารอไปเรียนต่อเที่ยม อินเฮงมานั่งข้างๆหลีเจียหลีเจียแนะนําให้อินเฮงรู้จักกับหยาชีอินเฮงกลับมาที่ห้องเรียนเจอหลีเจียนั่งอยู่คนเดียวในห้องหลีเจียบอกว่าเพื่อนๆไปเชียร์แข่งบาสที่สนามกันหมดครูจะเช็กชื่อแต่หาอินเฮงไม่เจอเธอเลยบอกครูว่าเดี๋ยวเธอจะรออินเฮงเองอยู่ที่ห้องแล้วค่อยไปพร้อมกันบาสแข่งเสร็จทุกคนพากันกลับมาที่ห้องพอดีหัวหน้าห้องบอกกับหลีเจียว่าโดดไปเฉยๆเธอจะบอกกับครูก็ได้นะจะถึอให้โอกาสครูบอกว่าถ้าไม่ไปที่สนามบาสถือว่าขาดเรียนอินเฮงออกตัวแทนว่าเป็นความผิดขอออองงงเเเธธถ้้าาาจะททททํํโษใหหี่ั เรียนเสร็จหัวหน้าห้อง,องก็มาชวนอินเฮงไปที่ร้านกาแฟาอินเฮงบอกว่าจะมีอะไรก็พูดกันที่นี่เลยหัวหน้าห้องเข้าไปกระซิบข้างหูว่าเธอลึกลับเกินไปแล้วนะมาจากโรงเรียนมัธยมไปหญิงจีหลงใช่ไหมต้องระวังตัวหน่อยนะยิ่งมีคนชอบเที่ยวขุดความลับของคนอื่นไปทั่วอยู่เธอพูดเหมือนเตือนแต่ก็คือขู่นั่นแหละหลีเจียแอบดูอยู่หน้าห้องเลยเข้าไปชวนให้ไปร้านกาแฟาด้วยกันไม่ต้องไปสูงสิงกับนางหวังเือเชียนหรอกสามสาวมาถึงที่ร้านกาแฟแต่เวนกรรมหัวหน้าห้องตามเข้ามาอีกเดินมาที่โต๊ะเอามือถือมาใหห้วิินนงงเเเพรราาะคยบออก่่ธไมโททศั์ ตอนที่หวังเคอเชียนเข้ามาขอลายเธอเลยเอาเครื่องสำรองมาให้อินเหิงใช้อินเหิงไม่ยอมรับและรีบยื่นคืนกลับไปอินเหิงขอตัวกลับบ้านตอนที่เธอนั่งกินข้าวอยู่พ่อของเธอเข้ามาบอกว่าโรงเรียนจีหลงโทรมาหาเธอไม่ติดก็เลยโทรหาพ่อโรงเรียนบอกว่าอยากได้บันทึกแชทลายของหนูกับชื่อเสี่ยวอิงอินเหิงบอกว่าไม่มีหนูลบไปแล้วหน้าเธอดูไม่ค่อยอยากจะจดจําสักเท่าไหร่แล้ววันต่อมาพ่อของอินเหิงก็มาส่งที่โรงเรียนอินเฮงตั้งใจทิ้งมือถือไว้แต่พ่อของเธอไม่รู้ส่งให้เธอแล้วบอกว่าให้พกไว้เพราะพ่อารเลยับม เถาจื้อเวียนมาตามจีบเธออีกครั้งแล้วอินเหิงก็ไม่สนใจเหมือนเดิมขณะที่อยู่ในห้องหัวหน้าห้องเดินเข้ามาทักทายอินเฮิงแล้วบอกว่าฉันเห็นนะว่าพ่อเธอส่งมือถือให้งั้นก็ขอแอดไลน์เข้ากลุ่มเลยละกันอินเฮิงก็ให้หัวหน้าห้องแอดไลน์ไปเพราะความลำคาญแล้วหลังจากนั้นก็ยอมรับกับเพื่อนว่าขอโทษที่ไม่ได้บอกเรื่องมือถือเพื่อนบอกว่าไม่เป็นไรอยากให้เขารู้แค่ไหนเขาก็จะรู้กันแค่นั้นอินเฮิงเลยส่งมือถือเพื่อนแอดไลน์แต่เจ้าเวรเจ้ากรรมเถาจู่เวียนวิ่งเข้ามากดสแกนไลน์ของเธออย่าาาางงไวีีีีเจจจยยกกกิิินมรู้ัับซอ เป็นเพื่อนกับรีเจียกับหยาฉีมาตั้งแต่เด็กเขาชอบทําตัวไร้สังคมไม่ค่อยมีเพื่อนพวกเธอทั้ง3คนสนิทกันเรื่อยๆสนิทกันจนว่าลูกตัวเองทั้ง3คนไว้ที่โต๊ะของรีเจียในห้องสมุดเทาจื่อเวียนเข้ามาชวนอินเหิงไปงานวันเกิดแล้วบอกกับเธอว่าเขาจะจีบเธอจางซิวอีบอกว่าเรื่องที่เทาจือเวียนจะจีบเธอดังไปทั่วโรงเรียนแล้วแล้วก็ให้ระวังหวังคือเชียนเอาไว้แล้ววันที่แย่อีกวันนึงของเธอก็มาถึงอินเหิงกําลังขึ้นรถเมล์ไปเรียนร,รีเจียบอกกับเธอเรื่องที่หัวหน้าห้้อออออองงงงโโโพพสสตต์์เเเเเรรรรืื่่่่าาาววททีียนนนกกขขธธแแลใมัค นักเรียนโดนกลั่นแกล้งจนฆ่าตัวตายแต่ไม่สำเร็จไปที่โรงเรียนหลีเจียไม่ยอมไม่ใครมาทำเพื่อนเธอแน่เธอพุ่งเข้าไปหาหวังเคอเชียนบอกให้ขอโทษอินเหิงให้ได้หวัวหน้าห้องบอกว่าอินเหิงย้ายโรงเรียนตอนที่เกิดเรื่องพอดีก็เลยอยากถามให้ช,ะชะัดๆเรื่องการย้ายมาที่นี่เพื่อนในห้องมองอินเหิงเป็นตาเดียวกันทั้งหมดพอคิดว่าที่ย้ายมาต้องหนีอะไรบางอย่างมาแน่ๆอินเหิงตอบกลับไปว่าที่ย้ายมาเพราะเรื่องงานของพ่อเธอหลีเจียบังคับให้หวัวหน้าห้องขอโทษการกระทำที่ไร้สมองของเธอฉันจะไม่ยอมให้มีอีกหวัวหน้าห้องรู้ขึ้นมาขอโททษแต่มีคคนอัดลลิปไ้งให คลิปนี้มีผลต่อการรับเลือกเป็นทูตสันทวะไมาตีทําให้ภาพลักษณ์เสียหายหลังสอบเสร็จสามสาวพูดคุยกันที่บ้านของหลีเจียว่าจะไปกินเลี้ยงกันที่ไหนดีแล้วพอรู้ว่าถาจือเวียนลบเราให้วินเิงไปที่งานปาร์ตี้วันเกิดเขาหลีเจียก็เลยเลือกไปที่งานวันเกิดของเขาไปถึงงานวันเกิดหลีเจียเมาสติหลุดเล่นเกมกับเพื่อนๆปล่อยให้วินเฮงนั่งอยู่คนเดียวเปิดทางให้ถาจือเวียนเข้ามาจีบวินเหิงเขาเข้ามาชวนไปซื้ออาหารแล้วบอกอาหารหมดแล้ววินเิงก็ยอมออกไปด้วยแต่ก่อนออกไปเธอเดินไปเตือนหลีเจียว่าดื่มเยอะ คนแพ้ก็ต้องทําตามแล้วเธอก็ชนะมาตลอดจนหัวหน้าห้องเข้ามาเสนอให้เล่นเกมพระราชาลีเจียรับคําท้าว่าใครแพ้ต้องถอดบราออกหัวหน้าห้องแพ้ก็เลยต้องยอมถอดบราและเกมต่อไปคําท้าก็คือเอากันทุกคนก็ต่างเล่นกันหมดคนที่ได้การ์ดพระราชาหัวหน้าห้องหัวหน้าห้องเสนอให้เปลี่ยนกฎแต่คนในวงไม่ยอมต้องเอากันเท่านั้นหัวหน้าห้องก็เลยเลือกว่าคนที่ได้เบอร์3กับเบอร์6ต้องเอากันเบอร์หกคือหนุ่มแปลกหน้าที่ไม่มีใครรู้จักเบอร์3าคือลีเจียลีเจียไม่กล้าทาตามกฎหวงังเคอเชียนยอมให้เปลี่ยนกฎแลกกับการกินเลหล จยไม่ยอมเพราะไม่ต่างอะไรกับคำเหยยดยามเธอยอมทำตามโกรธตัดผ้ามาที่เถาจิวเวียนและวอินเฮือนออกมาซื้ออาหารเถาจิวเวียนทำแต้มเต็มที่แล้วขอเป็นแฟนแต่อินเหืนไม่ยอมกลับมาที่ห้องเพื่อนทั้งหมดยืนถือก,กล้องรอถ่ายวิดีโออยู่หน้าห้องอินเหิอนเลยถามยาฉีว่าใครหนูข้างในนั้นอนินเฮินต้องตกใจที่เสียงของคนในห้องคือลีเจียรเราเปิดประตูผู้ชายก็รีบวิ่งออกจากงานไปอนินเฮินรีบเข้าไปหาลีเจียลีเจียในสภาพอ่อนเพลียมากทั้งสามสาวรีบออกจากงานหวังเคอร์เชียนบอกให้อยู่ต่อเธอเลยตบเข้าที่หน้าและนี่คือเหตุทำให้ลีเจียต้อง การเรียนไปอินเฮิงเริ่มหาความจริงให้เพื่อนถามเถาจือเวียนว่าชายคนนั้นคือใครเถาจือเวียนบอกว่าไม่รู้จักเพื่อนสนิทยอย่างหยาชีก็เปลี่ยนพวกไปสนิทกับหวังเคอร์เชียนแทนอินเฮิงรับไม่ได้ที่หยาชีไม่สนใจหลีเจียและยังไปคบพวกหวังเคอร์เชียนเลยด่าไปชุดใหญ่แต่หยาชีก็ไม่ตอบโต้อะไรอินเฮิงตามหาความจริงอยู่โดดเดียวแต่แล้วจางซิวอ๋อก,ก็ติดต่อเธอเข้ามาว่ามีข้อมูลอะไรจะบอกเขาไปรวบรวมภาพจากสตอรี่ของเพื่อนแล้วก็เห็นใบหน้าชายคนนั้นอย่างชัดเจนในวิดีโอชายคนนั้นทำท่าทางแปลกๆเขาชื่อหลินผิว เขาเหมือนส่งสิกให้ใครแล้วอีกมุมก็เป็นหวังเคอร์อเชียนคอยตอบโต้อ,อยู่หลิวผินลุยทํางานอยู่ที่ร้านขายเครื่องประดับมันโพสในไอจีว่าวันหยุดอยู่ร้านมาหาพี่แล้วเธอจะฟินจนฟ้าเหลืองสาวน้อยเปียกชุม่มวินเฮิงถึงกับทนไม่ไหวไปหาหลินผิวลุยถึงร้านถามว่าวางแผนอะไรไว้คืนนั้นทําไมต้องเป็นเพื่อนเขาหลิวผิวลุยไม่ตอบใครอยากรู้ต้องแลกเปลี่ยนมันพยายามจะข่มขืนเธอวินเฮิงต่อสู้แต่ก็ทําอะไรไม่ได้แต่โชคก็ยังช่วยจางสิวอี้เข้ามาช่วยไว้ได้ทันการถามกมันตรงๆไม่ได้ผลจางสิวอา ช่วยสืบด้วยสืบจนรู้ว่ามันไม่ใช่นักเรียนมันเป็นวัยรุ่นที่ทํางานและมีรถหรูและรถคันนั้นหวังเคอเชียนเคยถ่ายรูปด้วยแสดงว่าเขารู้จักกันวันต่อมาอินเหิงเข้าไปถามหวังเคอเชียนว่าคืนนั้นวางแผนไว้ใช่ไหมที่จะทำลายหลีเจียหวังเคอเชียนก็ต้อแหลแฉไปเรื่อยจนรอดแต่อินเหิงก็ยังไม่ยอมที่จะหาหลักฐานเอาผิดให้ได้เริ่มหาทีมเพิ่มได้หย่าฉีที่เป็นคนสนิทของหวังเคอเชียนตอนนี้มาช่วยหย่าฉีบอกว่าวันนี้หวังเคอเชียนอวดพวงกุญแจที่แพงมากและต้องสั่งซื้อเท่านั้นซซึ่่งงรร้้้าาานนนทีไไปืืออออมก็คขลลิิผว เขาเลยส่งหน้ามาไปซื้อที่ร้านแล้วแลแกล้งบอกว่าเป็นเพื่อนกับหวังเคอร์เชียนมาเลยลดราคาให้แต่ข้อมูลก็ยังไม่พอพวกเธอเริ่มทอ้อแต่แล้วความหวังก็กลับมาวันหนึ่งเหลียนผิวลุยไม่รู้ว่าถูกสะกดรอยตามอยู่ก็ได้นัดพบกับหวังเคอร์เชียนวินเหิงก็ตามไปดูอยู่เห็นทั้งหมดว่าทั้งคู่ทําอะไรกันแถมยังถ่ายวิดีโอท่าทางเล่าล้อของเธอกับเหลียนผิวลุยไปอีกด้วยในกลุ่มก็ปรึกษากันวินเหิงจะเอาวิดีโอไปโพสต์บ้างแต่เพื่อนไม่เห็นด้วยเพราะนี้เป็นการทวงยุติธรรมให้หลี่เจียไม่ได้ทย อินเองออกมาจากตรงนั้นเธอนั่งคิดว่าจะทํายังไงดีทางน้ําตาแล้วเธอก็คิดออกในวันเลี้ยงฉลองของหวังเคอเชียนวินเฮิงได้มาขอคุยเป็นการส่วนตัวทั้งคู่เถียงกันอยู่บนดาดฟ้าวินเฮิงบอกว่าเขารู้ความจริงทุกอย่างแล้วแล้วพยายามถามว่าทําเพื่ออะไรเมื่อรับตาคนหวังเคอเชียนเริ่มเปลี่ยนจากนางฟ้าเป็นนางมารลางตอแหลของเธอเริ่มออกมาที่เธอทําเธอบอกว่าต้องการที่จะให้หลีเจียที่คอยแสะเธอออกจากชีวิตเธอไปถ้าอินเงเซาซีต่อไปอินเฮิงจะเจอชะตากรรมเดียวกับเธอพอเธอรู้ว่าอินเฮืงย้ายมานี้พอเธอทํากับนักเรียนที่พยายาม ถ้าตัวตายคนนั้นเธอหลีกหนีความผิดมาที่นี่ถ้า่อยากมีอนาคตก็เลิกลาวีเธอซักขอพูดเสร็จทั้งสองคนก็แยกย้ายวินเหิงแต่ตองว่าคิดจะทํายังไงดีแต่เธอก็ไม่ได้กลัวว่าชีวิตเธอจะพังเลยสักนิดเธอคิดแต่เรื่องของลีเจียเพื่อนที่ดีที่สุดของเธอเธอก็เลยหยิบมือถือขึ้นมาส่งข้อความไปที่กลุ่มนักเรียนและกลุ่มอาจารย์พอเธอส่งเสร็จทุกคนก็รู้ความจริงวันฉลองของหวังเคอร์เชียนกลายเป็นวันที่ไม่มีความสุขเอาซะเลยพอทุกคนได้รู้ท่าแท้ของเธอแล้วเพราะวิดีโอที่วินเหิงส่งไปไม่ใช่วิดีีีีีีโโอออออออท่่่่่เเเเเธธแแแบบถาาาายยมมตป็นวดดดดัสงฟ้้ืก แล้วอินเหิงก็ไม่ได้กลัวเลยว่าเรื่องของเธอจะทําให้เธอเสียชื่อเสียงพอเธอได้เปิดโปงหวังเคอเชียนแล้วหลีเจียอ่านข้อความนั้นด้วยหลังจากวันนั้นอินเหิงก็ไม่ไปเรียนลบเพื่อนออกจากไลน์หมดลบเพื่อนออกจากไลน์หมดเหลือแค่เพื่อนที่ดีของเธอคนเดียวก็คือหลีเจียแต่หลีเจียก็ติดต่อไม่ได้เลยอินเหิงโทรไปขอพ่อของเขาว่าอยากกลับไปที่โรงเรียนเก่าเพื่อไปสาสางเรื่องที่เธอก่อไว้เธอพร้อมจะเผชิญหน้ากับความจริงเธอไปขอโทษเพื่อนที่เธอแกล้งจนฆ่าตัวตายแล้วหลังจากนั้นก็มีข้อความอิโมติส่งมาหาเธอคือข้อความที่เเธอออรคยยจจากลลีีแ้ว เรื่องก็จบลงจอบอจบแล้วจ้าใครที่ไม่อยากพลาดเรื่องต่อไปอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งไว้ด้วยไว้เจอกันเรื่องต่อไปจ้า